โอเคครับ สวัสดีครับผม pleumgame นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map ไอ้เฮ้ยใจเย็นดิไอ้อ๋อรีบไม่รอกันเลยไอ้หนุ่มเอ๋ย เอ้ยอยากเย็นด้วยเนี่ย วันนี้ผมมาในชุดแปลกหน้าแปลกตานะครับทุกคน เสื้อดำข้างบนดูพอเท่ นี่ดูความเท่หูฟงหูฟังแว่นตรงแว่นตานี่ แต่พอเลื่อนลงปุ๊บ อันนี้อีหยังวะ อีหยังวะนี่ อีหยังวะ ทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ทุกคนตอนแรกผมก็ใส่กางเกงดีๆนะ แบบนี้จะมีทั้งหมด 6 ด่านนะครับ เหมือนใน Squid Game เลยนะครับ แต่ผมยังคาใจกับกางเกงอยู่ทำไมกางเกงมันเป็นอย่างนี้วะ ปื้มบ่เข้าใจ you know เออปื้มไม่เข้าใจเลยอะ ด่านแรกก็จะเป็น A E I O U เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะผ่านด่านแรกเป็นแบบชิวๆนะผมแบบมีประสบการณ์เรียบร้อยแล้ว ประสบการณ์ you know ประสบการณ์
Damn, son.
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัดไปอยู่ในเกมเลยแล้วกัน ไปหน่อยนะ คือถ้า map คนน้อยเนี่ยมันจะไม่ค่อย lag นะฮะนี่เราก็จะเริ่มเกมเราก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับแต่ก็จะมีคนแค่ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีการ์ดออกมานะครับนี่ประตูนี้ก็จะเป็นประตู warp นะฮะแต่ก็ยังจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าก็ได้ครับเดี๋ยวมันก็ warp เองนี่นะครับผู้คุมมาแล้วเนี่ยโอ้โหเสื้อแดงทั้งหลายเลยทีเดียวเชียว นี่นะฮะก็ยืนเดี๋ยวนะแล้วแม่นี่มันแตกแถวยิงมาเลยยิงมันยิงมันโอ้ประท้วงประท้วงประท้วงยิงมันยิงมันมาแตกแถว อ้าวไม่ไหวเลย Over careful be ring with you เราซีเกม มันนี่ เอาหน่อยเต้นด้วยเต้นเออดีใจดีใจไป เอ้ยมันเต้นยังไงวะ เอ้าไม่ทันได้กดเต้นเลย ไหนดูกดเต้นสิ อยาก dance dance dancing หมอลำหมอลำหมอลำ dancing โจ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 พึมพึม น่าไม่มีเลยอ่ะพ่อโจพึมพึมอยากโจพึมพึมอยากโจพึมพึมมา โจพึมพึมจริงที่โจพึมพึม อันนี้ก็เต้นจังเลยเฮ้ย ไอ้กวนตีนเหรอเฮ้ยไม่หยุดเฮ้ยสักทีไหมเฮ้ย มาแล้ววันนั้นวิ่งวิ่งไป run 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 อันนี้ผมพาอีกทีทีหลังนะฮะ แล้วก็จังหวะนี้ก็ ปุ้ง มีประสบการณ์เรียบร้อยแล้ว ประสบการณ์ you know เกมแรกเริ่มเกมก็ตายซะแล้ว โอเคเดี๋ยวพามาอื่นดีกว่าครับทุกคนไป โอเคเอางี้ดีกว่าทุกคน ก่อนจะไปเข้าเกม กด like กด subscribe กด like กดแชร์กันไว้เลย กดกันไว้เยอะๆ ถ้ากดไม่เยอะ pleumgame จะไป นอนกับคุณ ละเล่นละเล่นละเล่น ผมไม่ใช่โรคจิตนะ นี่แค่ไม่ใส่กางเกงเฉยๆไม่ใช่โรคจิตนะ อ๋ออย่าลืมกด like อันนี้ผมพูดจริงนะอย่าลืมกด like กด subscribe กด like กดตามกันด้วยนะ เยอะ โอเคตัดเข้าเกมเลยดีกว่าตัดสองรอบแล้วเนี่ยไป ในห้องนี้77 คนเลยทีเดียวเชียว น่าจะมีบอทสัก 2-3 คนนะจ๊ะ ที่เหลือน่าจะคนแท้อะไรแต่ลินติงปะปะปะชิงปะปะชิง โอเคมาเริ่มเกมแล้วครับทุกคน ปิยจันนีดา ฮือ pleumgame แนวหน้าว่ะทุกคนโนหนึ่งโอ้นี่ตายข้างๆเลยนี่
Let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better,
ไอ้เนี่ย pleumgame นี่มันเก่งจริงๆเลยว่ะน้องๆ
And I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put
แนวหน้าบอกเลยแนวหน้าจังหวะนี้แนวหน้า
listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah.
แนวหน้าจังหวะนี้แนวหน้าเก่งเกิน
Else who is rapping, I'm nasty. Ain't nobody able to catch me, they gasping. They cannot compare, they can't match me, I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage.
ตายทีนี้ร้องเลยนะสั้นแค่เนี้ย
That I live lavishly.
ชิวๆเฮ้อ pleumgame no one no god นะ no you know no one no god นี่อย่างนี้ด้วย คือ เฟี้ยวเกิน ไอ้ย่า map ต่อไปก็เป็น map ค่อนข้างยากนะครับจะเป็น map แล้วนี่มาปีนต้นไม้ทำไมกันเนี่ยโอ้ แฟนต่อไปเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลา อี map แกะน้ำโตน นี่ไงเกมแกะน้ำโตนมาแล้วเกมแกะน้ำโตนทุกคนมองหมดเลยนะครับเกมแกะน้ำตาลให้ทุกคนเน้นไปอยู่ข้างหน้าสุดเลยหรือข้างหลังสุดเลยนะถ้าเป็นแบบนี้นะคือ มันชุลมุนมันชุลมุนจริงๆคือมันแบบโอ้โหคนเยอะขนาดนี้มันมองไม่เห็นทางผมเคยหนรอบนึงละล่วงพรึบล่วงพรึบเลยนี่ ล่วงพรึบล่วงพรึบ you know ล่วงพรึบล่วงพรึบ เห็นไหมฝูงกระจุกมวลชน ฝูงมวลชนฝูงมวลชน นี่สิอู้เต็มเลย นี่อู้ เนี่ยดู ฝูงมวลชนสุดหนาแน่น นี่นะครับเทคนิคกลัวอะไรไปเลยนี่ดูเอ้าเอ้ยเกือบ นี่ระดับ pleumgame ชิวๆครับน้องๆ ชิวๆไปเอ้า โอ้โหพลาดนิดเดียวเองปะโถเอ้ย โอ้โห พลาดอ่ะดูคนอื่นดีกว่า เฮียดูดิเมื่อกี้ดิพลาดไปอะเมย โอ้เสียดายเสียดาย โอ้โหดูดิ แม่งเดินกล้าพลาดไปนิดเดียวเอง เฮ้ยไมกี้ ไมกี้กุง แม็กกี้กุง นี่ไมกี้กุงหน้าตาเป็นอะไรไมกี้กุง โอ้โหทุกคนครับวันนี้ก็คงต้องมีเพียงแค่นี้นะครับ เล่นตาเดียวตาเลยเนี่ยถ้าอยากให้ผมเล่นนานกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ผมก็มีเพียงแค่นี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ไมกี้กุงจบด้วยกันฉีกรอยยิ้มแบบสี่เหลี่ยมของไมกี้กุง ไมกี้กุงโอเค ฉีกเรื่องแบบสี่เหลี่ยมของไมกี้กุงกระจายไหม กระจายนะอย่าลืมกด like กด subscribe กด share กดแชร์ด้วยบอกหลายรอบนะกดเยอะๆนะ จำได้เลยเนียงของไมกี้กุงโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน
Still you're not by my side. One more time, let me close my eyes. I know it's not what it seems. For me and my